กลับมาแล้ว
พักกันสักครู่เดียวเท่านั้นเองนะฮะกลับมาก็มาติดตามข่าวเยอะมากตอนนี้ข่าวที่รอคิว
<laughs> ทำไมกลุ้มกลิ่มขนาดนี้
อ่าเราต้องรอกุ้มกิ่มช่วยเพราะว่าช่วงตีห้าครึ่งเนี่ยหลายคนก็อยากดูหน้าใสๆของพวกเรา
ใสใส
ใสทุกวันนี้คนแถวบ้านก็บอกว่านุ้ยหน้าเธอใสจัง
ใส
ใส่เข้าเมนไง
<laughs> พี่ไม่อยากเล่นเลยนะเนี่ย
เขาบอกว่าหน้าเธอใสจังอุ้ยฉันว่าขอบคุณพี่ขอบคุณมากใส่เข้าเมนนั่นหนูนี่จะจิกหัวตกกันเลยทีเดียว
จ้า จ้า อาจาร
นะมาที่เรื่องราวการเหยียดสีผิวกันหน่อยฮะคุณผู้ชมเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีภาพภาพหนึ่งเกิดขึ้นภาพนี้เอาดูภาพมาเอาภาพมาเลยนะฮะ
ย์ อืม ให้ดูภาพก่อน ดูภาพก่อนเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องลำดับเรื่องดีๆอย่างที่บอกนะคะ
ใช่ ภาพนี้นะฮะจะถูกเผยแพร่ทางบล็อกแฟชั่นของรัสเซียที่ชื่อว่าบูโร ยี่สิบสี่ทับเจ็ด ขออ่านภาษาไทยนิดนึงเป็นภาพของผู้หญิงผิวขาวท่านหนึ่งนะฮะ
เออ เออ
สวมกางเกงยีนเสื้อสีขาวเสื้อเชิ้ตสีขาว
อืม
แล้วนั่งอยู่บนเก้าอี้แต่เก้าอี้ที่เห็นเนี่ยเป็นเก้าอี้คนก็คือคนผิวดำเนี่ยนอนอยู่กับพื้นแล้วก็ชันขาขึ้นมาให้
เออ
ผู้หญิงคนผิวขาวนั่งมันก็เหมือนกับแบ่ง
คือคือเขาแสดงท่าทางตัวเองเป็นเก้าอี้คนคน่คนผิวดำเนี่ยนะคะก็ผมผมก็เป็นทรงอัฟโร
ใช ใช่ครับ
ใส่รองเท้าบูทแล้วก็นอนขดขาค่ะคุณผู้ฟังทางวิทยุจินตนาการตามนะ
ครับ
นอนหงายแล้วก็พับขาขึ้นมาที่หน้าอก
อืม
เพื่อจะให้ คนคนผิวขาวเนี่ยนั่งระหว่างใต้เข่าไปถึงก้น
ใช่นะฮะทางด้านของบรรณาธิการบล็อกที่เอาภาพนี้ไปลงนะฮะเขายังเอาภาพที่อ่อนไหวเนี้ยไปโพสต์อินสตาแกรมด้วยแล้วก็คุณดาชาซูโควาแฟนสาวของโรมันอับราโมวิช
โอ้ยรวย
มหาเศรษฐีชาวรัสเซียเจ้าของสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษสิงโตน้ำเงินเชลซีสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะฮะเธอก็ออกมาขออภัยหลังจากที่เธอโพสท่าถ่ายรูปในท่านั่งผู้หญิงคนนี้คือเธอนั่นเอง
รวยสุด เออ เออ อืม อ
เธอออกมาขออืภัยนะฮะในท่านั่งอยู่บนเบาะที่วางอยู่บนท่อนขาของหญิงผิวดำเปลือยอกแทนเก้าอี้ในวันมาร์ตินลูเทอร์คิงเออภาพอ่อนไหวนี้แสดงให้เห็นว่าซูโควาเนี่ยกำลังนั่งอยู่บนร่างของนางแบบผิวดำกึ่งเปลือยที่นอนงอขาโดยมีเบาะรองอยู่ที่ท่อนขาซูโควาเธอบอกว่าเก้าอี้มนุษย์นี้ออกแบบโดยศิลปินชาวนอร์เวย์และเป็นงานศิลปะที่มีเจตนาเจาะจงแสดงความเห็นเกี่ยวกับเพศและเป็นงานศิลปะที่มีเจตนาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเพศและการเมืองที่เกี่ยวกับเชื้อชาติ
ม ค่ะ อืม คือถ้ามองในแง่ของศิลปะนะคะก็มีคำอธิบายผู้เชี่ยวชาญศิลปะของรัสเซียคัพเค้กอังเดรเยโรเรฟเย
ฮะ ครับ เออเออชื่อเก๋ดี
<laughs> บอกว่าเก้าอี้มนุษย์เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจจากศิลปินแนว pop art ชาวอังกฤษ
ครับ
แต่ครั้งนั้นเนี่ยกลับกันจ้ะ
อืม
ใช้หุ่นผู้หญิงผิวขาว
อื
อันนี้ก็กลับกันเป็นหุ่นผู้หญิงสีดำ
ม คือเขามองกันเป็นศิลปะแต่ว่าคนที่เออเขาเรียกว่าเคร่งในเรื่องของการ
ที่คิด เออ
เหยียดสีผิวเนี่ยเขาดูแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นคนสองคนนั่งกอดคอกันไหมมันน่าจะโอเคกว่านี้แต่นี่คือคนผิวขาวนั่งทับคนผิวดำมันก็เลยดูเหมือนกับมันเป็นการใช่มันดูเหมือ่นกับเหยียดสีผิวกันหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะสำหรับชาวต่างชาติอืม่
อืม เออ ถูกกดขี เออ ใช พูดเรื่องสีผิวประเด็นอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
เธอจำได้ไหมล่ะแต่ก่อนที่แบบประเด็นเหยียดผิวเนี่ยแม้แต่แม้แต่เป็นประเด็นทางการเมือง
ครับ
แล้วมันก็ลุกลามบานปลายเป็นเรื่องใหญ่โตแต่อันนี้พอเป็นประเด็นขึ้นมาภรรยาของอับราโมวิชก็ออกมาขอโทษใช่ไหม
อืมออกมาขอโทษแล้วก็ขออภัยด้วยเพราะว่า
เออ อีกคนนึง
ไม่รู้หนูไม่รู้
ก็ก็หลายคนก็ไม่ได้คิดอะไร
เออคนที่มองในเรื่องของศิลปะเขาจะไม่คิดไงถ้าเกิดคนที่มองในเรื่องของการเหยียดสีผิวเขาจะคิด
อืม คนที่ไม่คิดอะไรอีกคนก็คือมาดอนน่า
หรือว่าคนที่ไม่ได้คิดเลยคือคืออีเค้กเนี่ยไม่คิดอะไรนี่สมองไม่มีอะไรเลย
<laughs> ฉันคิดเธอได้ยินด้วยเหรอ
อ๋อเหรอ อ่ะบานาน่ามีอะไรป้า
ก็มาดอนน่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกถูกวิจารณ์อย่างหนัก
เรื่องของการเหยียดสีผิวเหรอ
ประมาณนี้
แล้วนางไปเกี่ยวอะไรเขาด้วยอ่ะ
ก็นางมีลูกเลี้ยงไง
เออ
มีลูกเลี้ยงเป็นชาวอะไรล่ะ
เป็นชาวมาลาวีสองคน
มาลาวี ใช่มาลาวีก็เป็นเด็กผิวผิวผิวเข้มอ่ะเด็กนิโกรอ่ะ
ใช่ครับเด็กผิวสี
อืมแล้วเอ่อภาพนี้ก็คือ เป็นภาพที่ลูกเลี้ยงของเขาอะ
ครับ
ล็อกโก้ล็อกโก้กำลังซ้อม
ชื่อร็อกโคใช่ไหม
กำลังซ้อมต่อยมวย
แล้ว
แล้ว มาดอนน่าก็
โพสต์ข้อความเชียร์ให้ลูกน็อกเอาท์แต่โพสต์ข้อความเนี่ยปกติไม่มีปัญหาแต่ที่มีปัญหาคือว่ามันเป็นตัวแฮชแท็กอะ
ยังไงอะ ใช่ อืม
ตัวแฮชแท็กที่บานาน่าใส่นั้นน่ะมันเป็นแฮชแท็กคำว่า
ทำไมอะ
this nigger ซึ่ง nigger
this nick this this nigger เออ
ใช่ครับซึ่งคำว่า nigger เนี่ยนะฮะเป็นคำเหยียดผิวที่ใช้เรียกคนผิวดำห้ลังจากที่เกิดกระแสต่อต้านลุกลามใหญ่โต
โอ ค่ะ
นางนะฮะมาดอนน่าเนี่ยที่มีลูกบุญธรรมเป็นเด็กผิวสีจากประเทศมาลาวีสองคนนางก็รีบลบรูปออกพร้อมกับโพสต์ข้อความเสียใจแล้วก็ชี้แจงว่าไม่ได้มีเจตนาดูหมิ่นคนผิวดำ
อืม อืม
และสาเหตุที่ใช้คำนั้นก็เพราะว่าลูกชายตัวเองผิวขาวนั่นเองแล้วก็ขอให้ทุกคนขออภัยให้อภัยเธอด้วย
ใช่แล้วประเด็นนี้เนี่ยนะคะทำให้เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะคนที่ติดตามมาดอนน่าเนี่ยเขารู้สึกเสียใจนะ
ครับ
ว่าแบบโอ้โหไอดอลของฉันทำไมมาเล่นประเด็นแบบนี้ฉัน ไม่ชอบเลย
จริงๆโพสต์รูปปกติก็จะจบไปแล้วไงไปติดแฮชแท็กขึ้นมา
อืม
this nigger นะหลายคนก็ตีความไปว่าเออเธอเหยียดสีผิวหรือเปล่าซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะเธอก็โดนโจมตีมาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่ปล่อยให้ลูกชายคนโตของเธอที่ชื่อว่าร็อกโคเนี่ยกินเหล้าทั้งที่เด็กร็อกโคเนี่ยอายุแค่สิบสามขวบ
ถูก ก็แรงอ่ะคุณแม่แรงคุณลูกก็จะเบาที่ไหนล่ะ
คุณแม่แรงลูกต้องแรงตามเงี้ยเหรอ
ไม่หรอกก็คือเขาให้อิสระกับลูกแต
อ๋อ่มันอิสระเกินไปไหมป้าสิบสามขวบดื่มเหล้าแล้ว
คน ฮะ เหรอ ก็ไม่รู้
โอ้ เอาเอาไปไปป้าจะเข้าข้างมาดอนน่าซึ่งมีวัยใกล้เคียงกันใช่ไหม
ใช่
อ่ะไม่ได้ไม่ได้
เพราะอะไรเพราะอะไร มาดอนน่าเป็นคนอิสระเสรีเขาโด่งดังขนาดนี้เพราะเขาเป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นก็ต้องสร้างลูกให้เป็นตัวของตัวเอง
ไม่แต่จริง ๆ แล้วมันต้องแบบว่า เออเคยลูกสิบสามขวบป้า
เขาให้
คือโอเคคือจะบอกว่านี่นี่คือเหล้านะนี่สุรานะนี่นี่นี่บุหรี่นะ
ชิมเขาให้ชิม เออเขาจะให้ลูกเขาเรียนรู้ไงจ๊ะ
ชี้ไงชี้บอกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องทดสอบฝรั่งเนี่ยเขาเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตด้วยตัวเอง
นี่ถ้าเกิด เป็นเป็นลูกเค้กแล้วเค้กตบหัวคว่ำแล้วเนี่ย
จริงๆโหใจเย็น
ให้เห็นเนี่ยจิกหัวตบกระทืบซ้ำด้วยนะเอาใจ
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ
ไม่ใช่ลูกเราเลยนะที่คุยกันเนี่ย
้ เอาลูกเขาใช่ไหม
ลูกเขาเออ
เออแต่ที่ไป ตบลูกเขาความไม่มีปัญญาผลิตนะ
ไอไอเรื่องเหยียดสีผิวบ้านเราก็ไม่ไม่ไม่เขาไม่คิดกันเท่าไหร่นะ
อืม
ทั้งทั้งทั้งที่ก็มีประเด็นนะไอโฆษณาอะไรนะ
โฆษณาที่เป็นการดื่มกลูต้าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่เป็นให้หมี
ไอ นั่นแหละ คือบ้านเราเนี่ยผิวผิวมันก็จะสีประมาณชั้นใช่ไหมคนไทยอ่ะเออจะเข้มๆแบบนี้แหละตัวดำๆแต่หลายคนก็อยากจะฉีดผิวขาว
หมีมันตัวดำไง ผิวคนเอเชีย ใช่ อืม
อยากจะทาอะไรแล้วแบบ
กูตรงกูต้ากินเข้าไป
whitening อะไร
บางตัวกินแล้วตายคาที่ก็มีก็ดูด้วย
เอ อ
บางบางคนเนี่ยอยากผิวขาวมาก ไปซื้อกูต้าเนี่ยสามแผงร้อย
อุ้ย
มีบางคนแบบโอ๊ยโฆษณาโฆษณาดีไงโฆษณาแบบสวยงามอีคนโฆษณาเราก็ไม่รู้ว่าอีคนที่เข้ามาโฆษณาเนี่ยเขาไปกินกูต้าตัวไหนไงใช่ไหมบางคนก็บอกว่ากินตัวนี้อ่ะดีกินเข้าไปเลยสามแผงร้อย
กูต้าหรือกล้วยแขก เออ เออแล้วนี่กินอะไรมาคะเข้มเชียร์
ป้า
<laughs> กินโกโก้ไงโกโก้ไม่นะชม
อันนี้ไม่ได้ด่าใช่ไหมไม่ได้ด่าใช่ไหม
ก็ที่ที่พูดนี่ตัวเองก็ไม่ได้ขาว
แต่จะบอกว่าผิวผิวอย่างพวกเราเนี่ยผิวเอเชีย ผิวสีเหลืองผิวสีแทนนี่นะฮะเป็นที่ฮอตฮิตกันมากนะต่างชาติชอบ
เออ เวลาเราเราเราชอบถูกถามว่าเราเป็นคนประเทศอะไร
อืม
เพราะเพราะเดี๋ยวนี้คนไทยตัวขาวหมดแล้ว
เออ
<laughs> จริงนะ
ข่าวโดยโดยกำเนิดว่าข่าวโดยกูต้า
ก็ขาวขาวขาวจะไปรู้เขาเหรอ
อ่ะก็เดี๋ยวใครอยากข่าวก็ข่าวไปนะฮะแต่ว่าเมื่อก่อนมันจะมีละครนะชอบเรียกอีดำตับเป็ดอีดำตับเป็ดข้าวนอกนาเงี้ย
เออใช่ใช่
เวลาโดนเรียกมากๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องมาเรียกฉันอย่างนั้นฉันก็แบบ
มันก็เป็นประเด็นเหยียดผิวเล็กๆนะแต่ถ้าเป็นเรื่องนี้เกิดขึ้นที่อเมริกาหรือเมืองนอกโอ้โหร้ายแรงมาก
เอ อ เป็นเรื่องราวเป็นใหญ่เป็นเรื่องราวเป็น่ข่าวหน้าหนึ่งเลย
ใช อืมเราภูมิใจในความเข้มของเราเถอะ แล้วก็อย่ามาล้อเลียนกันแบบนี้นะคะ
ใช่ ป้าเดี๋ยวจบรายการแล้วเดี๋ยวไปเอากูต้าให้นะในรถ
ไม่กิน
ที่สั่งซื้อ
ฉันชอบที่กว่าฉันจะดำขนาดนี้
ที่สั่งซื้อมาไม่ใช่เหรอ
<laughs> กว่าฉันจะดำขนาดนี้ฉันหมดไปเยอะ
อ่ะไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีกันบ้างเกาหลีใต้
อันนี้อยากให้เมืองไทยเป็นอย่างเกาหลีจังเพราะว่าเขามี
เกิดอะไรขึ้น
Wi-Fi ฟรี
โอ้
ให้บริการแบบเยอะแยะเลย
โอเค นี่จะบอกว่าที่ประเทศเกาหลีใต้นะคุณขึ้นรถเมล์ขึ้นรถประจำทางเดินไปนู่นไปนี่ลงใต้ดินขึ้นบนฟ้ามี
อืม
Wi-Fi ฟรีแบบใช้แบบ
ถูก
ไม่ต้องไปใส่รหงรหัสอะไรให้วุ่นวาย
ถูกถูกถูกนี่นี่เพิ่งเพิ่งไปมา
แล้วมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคือพอใช้แล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบ conti เขาเรียกว่าตราตรึงอ่ะฉันคำไม่ถูกมันหยุดอยู่ได้นานนะคือเล่นได้นานเลยไม่หลุดเออ
แล้วเขาให้เขาให้หลายจิกมากเลยนะเขาให้แบบไม่แทบไม่อั้นเลยอะ
อืม ส่วนของประเทศไทยบ้านเราเอาเถอะกว่าจะเข้าได้ต้องผ่านการสมัครการกรอกรหัสให้คุณเล่นได้สามสิบนาทีสามสิบนาทีรวมทั้งหนึ่งเดือนอะไรเยอะแยะอัตตปือนาง
Username เอ อ บ้านเรา สามจี ยังไม่เสถียรเลยนะ
ที่ประเทศลาว สี่จี แล้ว
แต่เกาหลีใต้ ห้าจี จ้า
เออกำลังจะมี ห้าจี แล้วนะจ๊ะที่เกาหลีใต้เขาบอกว่าประเทศนี้มีสัดส่วนประชากรใช้การสื่อสารระบบไร้สายมากที่สุดในโลกประกาศทุ่มเงินนะฮะ
ถือ
หนึ่งจุดหก ล้านล้านวอนหรือราว
ค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาทในการพัฒนาระบบบริการ ห้าจี Wireless สำหรับอนาคตที่ให้ความเร็วอย่างมากเร็วขนาดไหนคุณผู้ชมเร็วขนาดที่ว่า
เฮ้ยเร็วจริง
ให้ดาวน์โหลดหนังทั้งเรื่องในเวลาแค่หนึ่งวินาทีเท่านั้น
ก็ฉันไปถึงอินชอนปุ๊บพอฉันเปิดปุ๊บ
อืม
โอ้โหเธอจะ
ขึ้นมัน
โรงแรมโรงแรมที่พักร้านอาหาร
มันขึ้นมานี้นะป้า อันนี้ไม่ได้ด่าใครใช่ไหมฮะ
จริง อันนี้จริงนะ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไม่ได้ด่าใครนะ
อันนี้จริง <laughs> เออลืมขอโทษที่เหยียดผิวฉันเหยียดเธอ
เออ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 ระวังด้วยฮะระวังคำพูดนิดนึงนะฮะ
ขอแบนตัวเอง
ก็ขึ้นมาเพียบเลยถ้าคนไปเกาหลีใต้จะขึ้นชื่อมาเพียบเลยเออ ก็เลือกใช้เลยอยากใช้อันไหนถูกไหม
จ้ะ
ก็เลือกใช้กันไปไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าสมงสมัครอะไรให้ยุ่งวุ่นวาย
ถูกแล้วเอามาให้เลือกเลยนะจะพักโรงแรมไหนอะไรมี
อืม
discount อะไรตรงไหนมีเซลล์ตรงไหนมีอะไรโอ้โหมันบอกหมดเลยชอบจริงๆ
เออแล้วก็ทุกทุกโรงแรมของเกาหลีใต้จ้า
เลิศเลิศเลิศ
มีไวไฟให้เล่นฟรีหมดเลยจ้าคุณเข้าพักเสร็จปุ๊บอ่าโรงแรมอาจจะมีรหัสโรงแรมอาจจะมีรหัสแต่ข้างนอกไม่มีรหัสเล่นฟรี
เลิศ ไปเดินถนนไปทงแดมุนไปเมียงดงไปอะไรนะมันป๊อปป๊อปป๊อปขึ้นมาหมดเลยชอบชอบชอบห้าจี
เอ อ อ่ะก็เดี๋ยวรอดูเขาบอกว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์เกาหลีใต้แถลงว่าบริการระบบ ห้าจี จะเร็วกว่าระบบ สี่จี
อืม อ่ะมันแง่อ่ะ
ที่เขาใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะฮะ
จะเร็วไปไหน
ประมาณราว หนึ่งพัน เท่าจะเร็วกว่า สี่จี หนึ่งพันเท่า
แม่เจ้า
นะแม่เจ้าพ่อเจ้ามากันมาเลยทีเดียว
หนังหนึ่งเรื่องใช้เวลาโหลดเท่าไหร่
หนึ่งวินาที แล้วบ้านเราล่ะ
สามวัน
ไม่เอาอย่าว่าแต่หนังเลยป้าจะโหลดคลิปคลิปหนึ่งนะฮะประมาณ สองถึงสาม นาทีเนี่ยโหลดกัน
สามวัน
เอ่อ หกเจ็ด ชั่วโมงกูจะลงเฟซบุ๊ก
นานมาก
กันได้
โอ้จริงกว่าจะอัพเอิบแอป
และเขาหวังว่าโครงการนี้นะจะสำเร็จเสร็จสิ้นภายในหกปีเขาบอกอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ระบุได้ว่ามีการกระตุ้นการเติบโตของชาติด้วยระบบ สองจี ในยุคทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
อืม
ด้วยระบบ สามจี สองพัน แล้วก็เลื่อนมาถึง สี่จี แล้วก็จะพัฒนาไปถึงระบบ ห้าจี
ก็สมแล้วที่ซัมซุงเขาแซง Apple เพราะว่าตอนนี้เกาหลีใต้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตไร้สาย
เออ
wireless ทั้งหลายแซงหน้ายุโรปกับอเมริกาอีกนะคะ
Wireless ฉันชอบสำเนียงป้ามากเลย Wireless นะฮะเดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะหกปีเกาหลีใต้จะมี
wireless wireless
ห้าจี ไหมนะฮะ
แล้วเมืองไทยเราจะเป็น สามจี ที่เสถียรกว่านี้ไหมต้องจับตานะคะกระทรวงไอ
โอ้ย
ซี ที
นี่จะบอกให้ประเทศไทยเราเราไม่ได้ดูถูกประเทศไทยเราเองเพราะเราอยู่ประเทศไทยเรารักประเทศไทยนะฮะแต่ว่าบางทีขับขับรถไปเนี่ย
อืม
สามจี ได้เล่นอยู่ปุ๊บเนี่ยมันมันโอเคมันกำลังนิ่งๆอยู่ใช่ไหม
หายไป สามจี ฉันหายไป
สักพักมันหายไปทั้งๆที่ฉันไม่ได้อยู่หลังเขาฉันไม่ได้อยู่ในใต้ทะเลลึกฉันยังไม่ได้อยู่บนฟ้าสูงสวรรค์แต่มันหายไปได้อย่างไร
<laughs> น้องค่ะไม่ต้องหรอกค่ะน้องไปเดิน แถวแถวที่คนแน่นๆเนี่ย
อืม
หายไปไหนเออ
มันแย่งกันเล่น มันแย่งกันเล่น
มันแย่งกันจนแบบว่าตายแล้วตายแล้วตายแล้วฉันคุยงานอยู่มันหายไปไหน
วันหลังต้องตะโกนบอก ใครแย่งสามทีฉันเล่นหยุดเล่นเดี๋ยวนี้ฉันขอเล่นก่อนห้านาที
<laughs> ก็ไม่เห็นหรอกเขาถ่ายทอดสดอะไรเนี่ย
มันก็ตีกัน
ที่คนไปแน่นๆเนี่ยเขาบอกให้ประชาชนหยุดหยุดใช้ สามจี ฉันจะถ่ายเออ
<laughs> อันนี้ฮาเอออันนี้ตลกอ่ะ
ตลกอ่ะ
มีด้วยเหรอ
ก็นี่ไง
อันนี้ไม่ใช่เรื่องโจ๊กใช่ป่ะ
ไม่เรียนที่ความจริงเลยความจริงเลยไม่งั้นเราถ่ายทอดสดไม่ได้ก็ไปขอร้องเวลาบางทีเราไปรายงานสดงี้เราบอกเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆแถวนี้หยุดใช้โทรศัพท์ก่อน
อืม ขอดิฉันทำงานก่อน
ขอดิฉันทำงานดิฉันต้องส่งสัญญาณไม่งั้นมันหาย
โอ้ยอันนี้น่าอายอ่ะ
อายนะอืม
อืม อ่ะไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราดูต่อไปว่าประเทศไทยเราจะก้าวทันประเทศอื่นเขาในเรื่องของเทคโนโลยีอย่างไรบ้าง
แล้ว แล้วจะมีห้าจี ก่อนดิฉันจากโลกนี้ไปหรือเปล่าตอนนี้ก็
โอเคโอเคเราจะเปลี่ยนช่วงละเราจะพาคุณผู้ชมไปช่วงของมือทำรวยนะฮะวันนี้น้องตักกี้ศรีสุพิตาจะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านมิสเตอร์
เออ ไปไหนอ่ะ
Big Pillow
Pillow นี่แปลว่าหมอนนะ
ใช่แต่ว่าหมอนนี้มันจะมีความแปลกขนาดไหนมีความพิเศษมากมายขนาดไหนติดตามได้ในช่วงของมือทำรวยกับน้องตักกี้ศรีสุพิตาฮะ
อืม
คุณผู้ชมเคยเป็นไหมคะ นอนยังไงก็นอนหลับไม่สบาย ในวันนี้เดี๋ยวตักกี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าของไอเดียค่ะ สิ่งประดิษฐ์ที่ต้องบอกว่ามันคือหมอนเพื่อสุขภาพ ในช่วงของมือทำรวย นั่นเองค่ะ ว่าแล้วมันจะเป็นยังไงและมันจะช่วยให้คุณนอนหลับได้สบายจริงๆหรือเปล่า ก็ต้องไปดูกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะตะกี้ก็อยู่กับเจ้าของสิ่งประดิษฐ์คือนักกายภาพบำบัดคุณชาวกิจเก้าเอียน หรือว่าคุณเซ้งนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ไม่ทราบว่าไปได้ไอเดียนี้มาจากไหนคะกับหมอนจัดท่านอน
กับหมอนจัดท่านอนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือปกติเนี่ยนักกายภาพบำบัดเนี่ยเขาจะใช้การจัดท่านอนในการส่งเสริมการรักษา แล้วก็ช่วยป้องกันหลายๆอย่างกับคนไข้อยู่แล้วนะครับทีนี้ผมก็จะพัฒนาการใช้หมอนหลายๆใบเนี่ยที่นักกายภาพบำบัดใช้เนี่ยออกมาเป็นหมอนใบเดียว
อ
ที่ช่วยรองรับสืรีระได้ครบทุกส่วน
ม
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็พัฒนามาเป็นหมอนหนุนซึ่งเข้ากับสรีระของผู้นอนได้มากขึ้นคือจะไม่ใช่หมอนหนุนแค่รุ่นนุ่มกลางแน่นธรรมดาก็คือจะเราจะต้องใช้
ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักส่วนสูงในการเข้ามาเลือกหมอนที่เข้ากับสรีระของเราอันนี้คือที่มาของ
อืม
มิสเตอร์ Big Pillow ครับ
อืมสำหรับหมอนจับท่านอนของแบรนด์เนี้ยค่ะเขามีคุณสมบัติพิเศษหรือว่าแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงคะ
ครับ Mister Big Pillow คำนึงถึงสรีระของผู้นอนเป็นสำคัญเลย
ค่ะ
เป็นหลักเป็นอย่างที่หนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าหมอนเพื่อสุขภาพเนี่ยจะไม่ใช่แค่การเปลี่ยนวัตถุข้างในที่ใส่ หรือว่าเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เรียกตัวเองว่าเป็นหมอนสุขภาพนะครับหมอนสุขภาพที่จริงที่แท้จริงเลยเนี่ยควรจะเป็นหมอนสุขภาพที่รองรับได้ตามสรีระของผู้นอนนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้นอนอยู่ในท่าทางที่ถูกต้อง
อืม
นะครับก็คือจุดเด่นของ Mister Big Pillow ก็คือ รองรับตามสรีระได้ครบส่วนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังใช้วัตถุดิบที่ดีอีกด้วยนะครับก็คือ
อืม
Mister Big Pillow เนี่ยใช้วัตถุดิบที่นำเข้าจากต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับเพราะว่า เราเล็งเห็นแล้วว่าสามารถเป็นเส้นใยที่สามารถรองรับได้ตามสรีระครับผม
อืมแล้วทีนี้เนี่ยเรามีช่องทางการจัดจำหน่ายยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันเนี่ย Mister Big Pillow มีวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้านะครับ
ค่ะ
ก็คือจะมีเซ็นทรัลโฮมโปรนะครับ ซี ดี ซี เดอะมอลล์ งามวงวานนะครับแล้วก็
อืม
จะมีออก จัดโปรโมชั่นตาม เอ็มโพเรียม แล้วก็พารากอนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังจำหน่ายผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็
อืม
Facebook Fanpage Mister Big Pillow อีกด้วยครับ
อืมค่ะช่องทางการจัดจำหน่ายเยอะขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ถามหน่อยค่ะว่าการปั้นหรือว่าการสร้างแบรนด์ของเราเนี่ยยากมากน้อยแค่ไหนคะในการทำตลาดตรงนี้
จริงๆก็ไม่ยากมากนะครับเพราะว่าเรามีการวางตำแหน่งชัดเจนตรงที่ว่าเราเป็นหมอนเพื่อสุขภาพที่คำนึงถึงสรีระจริงๆนะครับผมก็เลย กลุ่มตลาดก็เลยชัดเจนตรงที่ว่าเป็นผู้ที่สนใจเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็แรกๆเลยเนี่ยกลุ่มลูกค้าของ Mister Big Pillow เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีปัญหาจากการนอนมาก่อน
อื
นะครับแล้วก็ทดลองมาใช้
ม
เยอะมากมาแล้วนะฮะก็
ค่ะ
ก็เลยมาเจอ Mister Big Pillow ครับ
อืมค่ะงั้นอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปสาธิตกันดูหน่อยดีกว่าไหมคะว่า มี Mister Big Pillow ของเราเนี่ยมีแบบไหนบ้างแล้วก็สามารถช่วยยังไงได้บ้างนะคะ คุณผู้ชมคะรู้สึกดีขึ้นมาเยอะกว่าหมอนเมื่อกี้ตอนที่นอนตอนแรกไปเลยค่ะนี่และนี่นะคะก็คือหมอนจาก Mister Big Pillow นั่นเองค่ะ อนาคตข้างหน้าเนี่ยวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
ก็ Mister Big Pillow นะครับตอนนี้ผมก็ตั้งใจจะให้ตลาดในประเทศเนี่ยแข็งแรงก่อนนะครับเพราะว่าเร็วๆนี้
ค่ะ
เอ อี ซี ก็จะเข้ามาใช่ไหมฮะแต่ว่าผมอยากจะให้คนไทยเนี่ยได้นอนหมอนที่
ใช่
มีคุณภาพจริงๆนะครับผมก็เลยอยากจะเน้นเรื่องตลาดในประเทศให้แข็งแรงนะครับและนอกจากนั้นเราก็มองตลาดในอาเซียนไว้บ้างครับผม
ค่ะ อืมอย่างนี้อยากจะให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านถึงไอเดียนิดนึงค่ะ
ครับ ก็ สำหรับผู้ที่มีไอเดีย ในการทำสินค้าหรือว่าในการทำธุรกิจนะครับผมก็อยากจะ ฝากให้ เร่งทำออกมาเลย <laughs> เพราะว่า โดยเฉพาะผู้ที่มีความสามารถในทางวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับเพราะว่า มันสำคัญมากในการที่เราจะใช้ความรู้ความสามารถของเราเนี่ยในการทำสินค้าหรือว่าการให้ความรู้ในเชิงส่งเสริมแล้วก็ป้องกันมากกว่าที่เราจะมานั่งรักษาฟื้นฟูทีหลังนะครับผม
ค่ะและนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งเจ้าของไอเดียนะคะที่มีไอเดียที่สามารถที่จะทำเงินได้นั่นเองค่ะในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณเซ้งมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
อยาก
ก็เป็นหมอนหมอนเออเอามานอนแต่ว่าการเลือกซื้อหมอนสมัยนี้คือต้องเลือกแบบดีๆด้วยนะเพราะว่ามีผลต่อสุขภาพของตัวคุณเองด้วยในเรื่องของหมอนรองกระดูกเอยไขสันหลังเอยขาเขอเอยเคยเห็นที่ไหนนะญี่ปุ่นใช่ไหมเป็นผู้ชาย
อยากได้หมอนตอนนี้ง่วง กระดูก อืม เป็นแขนผู้ชายมากอด
เอออย่างเงี้ย
ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นแขนผู้หญิงมากอดมันได้ความรู้สึก
ถ้าเกิดเป็นผู้ชายอยากจะซื้อหมอนผู้ชายก็ได้แล้วก็ฟินกันไปทั้งคืน
ใช่
อีเนี้ยเขาขั้นโรคจิต
มโน โอ้มีคนกอดฉันอยู
มโนสิมโนว่าฉัน่แบบเออนอนข้างผู้ชายอะไรประมาณนี้อ่ะพาคุณผู้ชมไปสำรวจราคาอาหารที่ตลาดกันบ้างผักเผือกหมูหมากาไก่นะเอ้ยหมาไม่มีหมูกาไก่อะไรประมาณนั้น
เออ เฮ้ย แม่เธอเนี่ย
มาที่ราคาผักตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะฮะไปที่
โอ้วันนี้ไปไกล
วันนี้ไปไกลนะไม่อยู่แค่ตลาดไทยละ
เออดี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 
ของเราจะไปถึงต่างจังหวัดบ้างละ
อ่ะดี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 เพราะว่าคุณผู้ชมเราอยู่ทั่วประเทศ
นะฮะเพราะว่ารายการเรา หลากหลายที่นะฮะไปที่ตลาดสดราชบุรีตลาดศรีเมืองมะเขือเทศผลใหญ่กิโลกรัมละสิบห้าบาทอันนี้ก็ไม่แพงมากนะครับเพราะขายเป็นกิโลสิบห้าบาทเท่านั้นเองเอาซื้อมาปาหัวกันได้
อืม โอ้ ดีจ้ะ ดีจ้ะ
นะฮะแตงกวายี่สิบสามบาทต่อหนึ่งกิโลกรัมผัดแตงกวาใส่ไข่อร่อยล้ำเลิศนะฮะพริกขี้หนูจินดาสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมอันนี้รู้สึกว่าราคาสูงไปนิดนึงไหม
แพงแล้วเหรอเนี่ย
สำหรับเค้ก
ไม่ใช่ก็เราเห็นอ๋ออ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
สำหรับเค้ก เออป้าอาจจะแบบว่าเออราคาเบาๆ
ไม่ไม่มะนาวมะนาวสองบาทเพราะว่าอะไรป่ะเขาเป็นแหล่งปลูกไงเราไปตลาดราชบุรีเนี่ย
เออตลาดนัดแถวบ้านเค้กสามลูกสิบ
ใช่ก็นี่นี่คือยังไม่บวกค่าเดินทางเข้ากรุงเทพไง
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะซื้อมะนาวเบอร์ใหญ่สองบาท
เห็นป่ะ นั่งรถไปราชบุรี
คุณก็นั่งรถที่หมอชิดไปที่ราชบุรีนะฮะเสียค่ารถไปหกร้อยเจ็ดสิบบาท
อุ้ยผักชีก็ลงนะสามสิบบาทเลย
เออ ใช่นะอ่ะไปที่ราคาผลไม้กันบ้างตลาดเดียวกันตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะฮะส้มโชกุนเบอร์ห้ากิโลกรัมละห้าสิบหกบาทอันนี้ต้องเตรียมซื้อ
เฮ้ย ยังถูกอยู่นะ
เตรียมซื้อมาไว้ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้ว
ตลาดนัดเอ่อเนชั่นเราเนี่ย
อืม
เก้าสิบ
เออนั่นไง
มีเจ็ดลูก
อันนี้แม่ค้าบวกค่าที่ไปด้วยปะ
ไม่รู้
ค่าบวกค่าที่
แต่ฉันนี่เค้กเธอรายงานราคาไปเดี๋ยวพี่เห็นข้อสังเกตแล้ว
อ่ะแตงโมกินรีแนวแนวแนวนะฮะราคากิโลกรัมละสิบห้าบาท
เออ แนวแนวทำไม
ก็กินรีไงก็แนวแนวแนวกินรี
อ๋อ อุ้ย
กิโลกรัมละสิบห้าบาทกล้วยน้ำว้ากิโลกรัมละแปดสิบบาท
อ่า
โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ
อื ม เฮ้ยมันขายเป็นกิโลอ่ะกล้วยอ่ะมันขายเป็นหวี
หรือขายเป็นหวีหรือขายเป็นหวีก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปอ่ะ
เออไม่รู้ ยกเข่งไหม
มะละกอฮอลแลนด์อันนี้อร่อยล้ำนะฮะ ยี่สิบบาทต่อหนึ่งกิโลกรัมแต่ว่าคุณคุณคิดว่าเออยี่สิบบาทต่อหนึ่งกิโลกรัมมันถูกแต่จริงๆแล้วเวลาไปชั่งปุ๊บเนี่ยลูกหนึ่งอาจจะมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมไง
จ้ะ ลูกละห้าหกสิบบาท
เออก็เดี๋ยวรอดูนะอืมแคนตาลูป
เอ อแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจากแคนตาลูปสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท
กิโลละ
จ้ะ
แต่ตั้งข้อสังเกตคัพเค้กเธอดูนะส้มโชกุนแตงโมกินรีมะละกอฮอลแลนด์แต่เท่าที่ฉันจำได้นะรุ่นฉันเนี่ยอร่อยอร่อยเลยนะ ส้มเขียวหวาน
ฮะ
บางมด
ครับ
ส้มบางมดแตงโมบางเบิด เออมะม่วงทองดำมะละกอแขกดำ
ชื่อแต่ละอย่าง โอ้ย อันนี้รุ่นป้าทั้งนั้นเลยเนี่ยวัยรุ่นอย่างเราฟังไม่รู้เรื่อง
นี่มันของไทยแท้มันของไทยแท้แต่ตอนนี้มันไม่เหลือแล้ว
อืม
ผลไม้ไทยแท้เออเดี๋ยวฉันจะต้องทำประเด็นนี้เพราะว่ามันหายไปหมดแล้วอะแล้วของดีๆทั้งนั้นเลยนะมะละกอแขกดำเธอมันลูกมันยาวๆเนี่ยเนื้อเนื้อแน่น
อืมเดี๋ยวต้องให้ป้าจัดการ
เนื้อแน่นมาก
เออเดี๋ยวต้องไปหาดูยังมีอยู่ใช่ไหม
อร่อยมีราชบุรียังมี
อ่าก็เดี๋ยวต้องไปราชบุรี
ต้องจองนะจ๊ะ
ต้องจองด้วย
เดี๋ยวนี้ต้องจอง
อ่าเดี๋ยวพักดีกว่าพักไปราชบุรีสักครู่หนึ่งนะไปหาซื้อส้มหาซื้อมะละกอที่ป้าจอยบอกนะว่าจะหลงเหลือให้เราได้กินหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามในเรื่องราวของประเพณีวัฒนธรรมนะฮะว่าตอนนี้มีจังหวัดไหนบ้างที่กำลังมีประเพณีดีๆเกิดขึ้นฮะ
ฉันน่ะคิดถึงเหลือเกิน เออ พาไปแถวแถวเหนือหน่อย
ไปสิไป
ไป
เดี๋ยวสักครู่กลับมา
ไปกัน ไป